สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ Pick a card กันอีกแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าใครคนนั้นนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ใครคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึง คิดถึงไหมนะคะ แล้วก็คิดถึงในรูปแบบไหนเนาะ เป็น topic ที่ทุกคนก็อยากจะรู้เช่นเคยนะคะ แม้ว่าจะเป็นอะไรที่ดู basic นะ พื้นๆเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ เขาคิดถึงไหมนะคะ วันนี้มีให้เลือก2ตัวเลือกนะ ก็จะนับจากตัวเลือกนี้นะคะ 1 2 นะ คุณตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าใครคนนั้น ขอให้ไพ่บอกคุณเกี่ยวกับเขาคนนั้นนะคะ ว่าคิดถึงคุณไหมเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ นกขอเก็บตัวเลือกที่2ไว้ก่อนนะ ตัวเลือกที่1นะคะ มาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณไหม ใครคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณหรือเปล่า ใครคนที่เพื่อนๆทีมที่1นะคะ นึกถึงเนาะ เอาเลยแล้วกัน ตกมาละเอาเลยแล้วกันนะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ ไพ่สี่ถ้วยนะ ไพ่เดท โอเคคิดถึงไหม นกมองว่าคิดนะ คิดแล้วก็มีความรู้สึกแบบสำหรับเพื่อนๆทีมที่1เป็นคนเก่าๆไหมนะคะ ที่เขาอะยังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับใครได้นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของการที่เขาอยากจะเข้าหาคุณ อยากจะง้อคุณนะคะ เนาะ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย เขายังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับใครได้นะ แล้วก็เนี่ยแหละ เขาก็น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะเป็นคนในเครื่องแบบได้ทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์นะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะคะ คนคนนี้ <coughs> เขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากติดต่อมาหาคุณด้วยนะคะ อยากติดต่อหามากๆนะคะ แล้วก็อาจจะติดต่อมาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ด้วยพลังงานไพ่8คาถานะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ แล้วก็ชาวต่างชาติเนาะขอดูซิยังไงอีกคะ ขอขยายไพ่นะ นกว่าเขายัง คนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกหรอก หรือว่าไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำว่าเขากำลังแบบมีอารมณ์แบบไหนนะคะ เขาอาจจะแบบมีความรู้สึกเบื่อเซ็งกับสิ่งรอบข้างนะคะ รู้สึกว่าการไม่ได้คุยกับคุณนะคะ การที่คุณและเขาเนี่ยไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันนะคะ มีปัญหากันไปเนี่ยนะ ก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะคะ เป็นอะไรที่แบบไม่ได้หนังใจเขาอะเหมือนเขามีความเบื่อหน่ายสิ่งรอบข้าง แล้วเขาก็ต้องเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของเขาเอาไว้นะคะ เขาอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ แสดงออกความรู้สึกส่วนตัวไม่ได้อะไพ่ Emperor นะคะเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าเป็นบอสเป็น เจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เขาจะต้องเป็นผู้นำเนาะ ทีนี้ถ้าถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะคะไพ่10เหรียญยังไงก็คิดถึงอยู่แล้วนะ แล้วตัวเขาเองอาจจะงานเยอะงานหนักด้วยนะคะในช่วงนี้ คิดถึงแบบรู้สึกผิดคิดถึงแบบว่า ฉันทำอะไรลงไปนะคะคิดถึงแล้วก็เศร้าแซดนะคะคนคนนี้ คือตัวเขาเองเนี่ยนะเหมือนอยู่ในช่วงเวลาของการเก็บตัวนิ่งเงียบนะคะแต่ว่าคิดถึงคุณตลอดเนาะ เป็นความคิดถึงที่ เงียบอะแต่คิดถึงนะคะ เขาเป็นนักเดินทางเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้นะคะหรือคนที่แบบ เป็นสายสุขภาพนะคะชอบความเร็วรักการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมีความมั่นใจในตัวเองเนาะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้คิดถึงคุณแล้วก็ วางแผนที่จะเข้าหาคุณด้วยนะคะนกมองว่าคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะ นะที่แบบยังคิดถึงคุณอยู่แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าง้อคุณเข้าหาคุณนะคะ เขายังมีคุณอยู่ในใจนะคะอย่างที่บอกเลยแม้ว่าเขาจะมีใครเข้ามาสนใจนะคะ มีคนมารุมมาตุ้มเขามาชอบเขาเขาก็ยังไม่พร้อมนะคะไม่พร้อมสำหรับใครเลยไม่พร้อมที่จะเปิดใจไม่พร้อมที่จะ มีความรักครั้งใหม่นะคะใดๆเลยQueen of Swords พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะกรกฎธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ราศีเมษพิจิก ประมาณนี้เดี๋ยวดูนะ คือเขากังวลใจมากๆในเวลานี้เขากลัวว่าคุณจะตัดขาดเขาคุณจะ ไม่ต้องการเขาแล้วนะคะมีพลังงานของชาวราศีมีนขึ้นมาด้วยมีความกังวลนะคะ ความที่คิดถึงที่เขามีให้กับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นความเศร้าเป็นความรู้สึกผิด กังวลใจอยากจะเข้าหาแต่ก็มีความกลัวนะคะกลัวว่าเพื่อนๆจะไม่เปิดรับกลัวว่าเพื่อนๆจะตัดเขาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ในไพ่เดอะมูนหมดเลยนะนกมองว่ามีความคิดถึงแหละแล้วก็อยาก อยากได้รับโอกาสนะคะ อยากขอโทษ อยากให้คุณให้อภัยนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีความไม่แน่ใจด้วยนะว่า เพื่อนๆทีมที่หนึ่งเนี่ยจะยังให้โอกาสเขาไหม เขาไม่มีความแน่ใจเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ เขาอึดอัดมากเลยนะ กับตรงเนี้ยที่แบบไม่ได้คุยกันนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดนะคะ ก็คือ การที่เพื่อนๆไม่ต้องการเขาอีกแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวนะคะ การที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เป็นพลังงานของความกลัวนะคะ ความไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าคุณจะยัง รักเขาไหมต้องการเขาไหมนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของความรู้สึกผิดประมาณนี้นะคะสำหรับ เพื่อนๆทีมที่สองนะ มีพลังงานของครูบาอาจารย์ขึ้นมานะคะ ที่ปรึกษานะ ราศีพฤษภขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นความคิดถึงที่เขามีให้กับคุณ แต่นกมองว่าเป็นพลังงานของคนเก่าๆมากกว่านะ ที่ยังคิดถึงรู้สึกผิดแล้วก็ อยากกลับมานะคะ ในชีวิตของคุณ ซึ่งเขาเองก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณตัดเขาไปแล้วหรือยังนะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้เนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะ ดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกนี้เนาะ <coughs> โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูซิว่า ตัวเขานะคะ คิดถึงเพื่อนๆทีมที่2ไหมนะคะ ขอไพ่บอกนะคะ ขอไพ่แบบ ดูพลังงานนะคะ เปิดเผยพลังงานความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ ให้กับเพื่อนๆทีมที่2นะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ เป็นพลังงานแบบไหน เป็นพลังงานการรอคอยความคิดถึงนะ คุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์ไหม หรือว่าเครื่องมือสื่อสาร หรือว่าอยู่ห่างไกลกัน เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ราศีพิจิกขึ้นมาเนาะ เด็กถือเหรียญค่ะ พลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อุ้ยนกขอดื่มน้ำสักครู่นะคะ <coughs> ไม่ไหวละ <coughs> ไม่หายสนิทนะทุกคนนะ แบบว่า หายไปเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีก <laughs> ไอเนาะทุกคนเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ โอเคมาต่อนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม นกว่าเขาคิดถึงแล้วเขาก็ยังใจจดใจจ่อกับคุณนะคะ ไพ่เดทคืออะไรคะ ขอขยายหน่อยนะ โอเค เขารักคุณนั่นแหละนะคะ นกรู้สึกว่าเขารู้สึกดีกับคุณ เขารักเขาคิดถึงนะคะ อยากให้คุณนะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็อยากพบ อยากเจอ อยากมีเวลาอยู่กับคุณนะคะ เนาะ นกมองว่าคนคนนี้นะ เขารอเวลาที่จะได้เจอคุณนะคะ เขาอาจจะงานเยอะงานยุ่งเนาะคนคนนี้นะไพ่ออกมาคล้ายๆกับเพื่อนๆพิมพ์ที่หนึ่งนะ ทั้ง10ไม้ทั้งไพ่เดทนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะพลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ นกรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณอยากพูดอยากคุยนะคะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะเป็นความน่ารักเป็นความสดใสในชีวิตของเขานะคะเวลาเขาเหนื่อยเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาคุยกับคุณแล้วเขาแฮปปี้มีความสุขนะ คิดถึงไหมคะ คิดถึงอ่ะมีแต่ไพ่อยาก action อยากมาหานะคะ เนาะอยากพบอยากเจอนะคะอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะเป็นความรู้สึกที่ อยากให้คุณกับเขาอ่ะมีความเข้าอกเข้าใจกันอะไรประมาณนั้นนะคะนกมองว่าสำหรับเพื่อนๆทีมที่2เนี่ยอาจจะมีเรื่องของ ระยะทางที่ห่างไกลกันนะไพ่2ใบนี้แล้วก็อาจจะมีภารกิจเนาะไพ่10ไม้อาจจะห่างกันด้วยงานก็ได้นะที่จะจำเป็นต้องห่างต้องไกลกันเนี่ย คือนกมองว่า เหมือนตัวเขาเนี่ยจะ รู้สึกได้นะคะว่าเพื่อนๆทีมที่2เนี่ยมีกำแพงกับเขาหรือว่ามีกำแพงให้กับความรักก็ได้นะ คุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาแล้วคุณก็แบบมีกำแพงสูงมีความกลัวนะคะมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรักอะ่ะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยนะนี่ไพ่นกขยาย7ไม้นะกับ6ดาบเนี่ยนกขยาย7ไม้นะคะเพื่อที่จะให้มันเคลียร์เนาะก็คือ เขาเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยอยากจะพยายามนะคะอยากจะให้คุณเห็นความรู้สึกที่เขาอยากจะมอบให้คุณอะนะไพ่คิงถือถ้วยนะคะพลังงาน ธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะคือเหมือนเขาอะอยากจะให้ความรักกับคุณอยากที่จะให้คุณเห็นนะคะว่าเขาแคร์เขารักคุณนะคะ ก็ คิดถึงเป็นห่วงนะคะแคร์คุณคือไม่อยากให้คุณคิดมากอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเองนะนกมองว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณเกี่ยวข้องกับหนุ่มผมยาวไหมนะ ผมยาวก็ได้นะมีหนวดมีเคราได้นะคะถ้าเขาเนี่ยถ้าคุณนึกถึงผู้ชายคนนี้เนาะ คือ เป็นความคิดถึงที่แบบก็กังวล กลัวว่าคุณจะคิดมาก โอ้ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคู่กันเลย คือจริงๆเขาก็ คิดถึงคุณรู้สึกดีกับคุณนะคะ อยากจะให้คุณรู้ว่าเนี่ยความรู้สึกเขาอยู่ที่คุณนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็อยากให้คุณอะมั่นคงกับเขาเหมือนกันนะคะ เขายึดติดอยู่กับคุณนะ นกรู้สึกว่าไพ่แฮงแมนใบนี้เป็นพลังงานที่ เขามั่นคงอ่ะ เขาไม่ไปไหน เขาไม่มองใคร นะคะ ปิดตาด้วย เขาไม่มองใคร เขาไม่ไปไหน เขารอคุณอย่างเดียวอะ <laughs> นะ ที่นกเห็นอะ นอกจากงานเขาก็คงไม่ได้สนใจใครอะ เป็นความคิดถึงที่แบบ เหมือนรอเนาะ รอเวลาเห็นไหม ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ บางคนหลายๆเดือนหลายๆสัปดาห์กว่าจะได้เจอกันเนาะ เนี่ย ไพ่เจ็ดเหรียญ เขารอที่จะเจอคุณนะคะ เขาคิดถึงความแซ่บของคุณนะคะ ความมั่นใจของคุณ คนเก่ง คนที่มีความสามารถนะคะ คนที่แบบมี บุคลิกที่น่าดึงดูดใจ เขานึกถึงเสน่ห์ของคุณนะ คิดถึงคุณแหละนะ เป็นพลังงานที่ อยากใช้เวลาอยู่กับคุณน่ะ ไพ่10เหรียญนะคะ คุณหรือเขานะคะ บางท่านบางคนอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ห่วงด้วยนะ เป็นพลังงานความรู้สึกที่แบบ หวงแหนเนาะ ใจจดใจจ่ออยากจะมาหา อยากจะมาเจออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นความคิดถึงที่แบบ มีความโหยหานะคะ มีความปรารถนาในตัวคุณนะคะ ถ้าคุณเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว เขาก็แบบ หลงคุณหนักมากอะนะ เขาชอบใน บอดี้ของคุณใน ตัวตนของคุณนะคะ ลักษณะของคุณทั้งหมดนะคะ เขาหลงไหลนะ เขาเสพติดคุณมาก แล้วก็ เป็นความรู้สึกที่คิดถึงแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนจากคุณน่ะ <laughs> นะ ประมาณนั้น ไพ่5เหรียญน่ะ เป็นพลังงานที่แบบว่ายังอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ไปไหนเนาะ อยู่เคียงข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดูสิไพ่เดวิลอีก โอ้โห คือเขายึดติดอยู่กับคุณมาก แล้วเขาอาจจะคิดถึงคุณในเรื่องของ 18 บวก ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายนะคะ แม้ว่าคุณจะ เคย มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วหรือเปล่า มีหรือไม่มีก็ตามเขาคิดนะ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาสูงนะคะ คืออยากมาหาเลยอะนะ ถ้าไม่ติดภารกิจอย่างอื่นนะ คืออยากมาหาเพื่อนๆทีมที่2เลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบ crazy คุณนะคะ แล้วก็ คุณดึงดูดซึ่งกันและกันมาก นกรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เขาอะ ที่รู้สึกอะคุณก็อาจจะรู้สึกแบบเขาเหมือนกันนะ ที่แบบว่า เอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ คิดถึงเขาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นนะคะ แต่ว่าอาจจะด้วยภารกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะต้องแบบ ทำนะคะ อาจจะต้องรอเนาะ ก็วันนี้เรามาถามกันเนาะว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงแน่นอนนะ แต่นกก็อาจจะขยายไปเยอะนิดหนึ่งนะ รวมๆก็คือคิดถึงอยู่แล้วนะคะ ทั้งคิดถึงทั้ง คลั่งไคล้คุณหมกมุ่นอยู่กับคุณนะคะ แล้วก็อยากมาเจอคุณมากๆด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะมี ราศีเมถุนขึ้นมานะ กรกฎนะคะ ธาตุดินเนาะพูดไปแล้วนะคะพฤษภกันมังกร ประมาณนี้นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หรือใครก็ได้แหละนะ คนที่คุณนึกถึงจริงๆ นกอยากให้ดูที่ พลังงานนะคะ ข้อความที่ไพ่บอกคุณมากกว่านะ แต่ก็ถ้าเห็นไพ่ราศีก็จะบอกด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ใครสนใจที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณทุกการ support นะคะ ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ